สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมารีวิวภาษาโคราชบ้านเองครับ วันละหลายคำครับ วันนี้ภาษาโคราชบ้านเองเสนอตอนที่เมาสะเงาะแซะแงะครับ ไอ้ทิดบี้นั่นนะ แกเดินเมามาลำละลำหลายครับ เดินซกลกซักลักครับ เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ สะดุดตอ ล้มตะคุบตะคาน จักไอดอก เขาบอกว่าแกเล่นหมดตัวโคโล หม้อร้อง รวยถ้วยแท้ สมพอละแม้ นั่งจ๊อกงอก ปากแสะแงะ ทำตัวเมาสะเงาะแสะแงะ พูดจาก็ย้ำแยะเกิน งึดใจกับแกจริงๆ ทำไมหลวมตัวไปได้ อยู่มุมุมิมิ เป็นไอไอ้ทิด แถมมันยังมาบอกอีกว่า ขอยาดองสักก้งเบิ้งเหรอ คือจีวะกระโทกโชคชัยว่ะ ดูทัว มันพูดหน้าเสมอหลืมเลยเด็กแกเอ้ย ถ้ามันได้ถอนก็คือจะไม่บ้าว่ะ ภาษาโคราชนะครับ มันปนกันหลายภาษาครับ ภาษาจีนเบิ่ง ภาษาลาวเบิ่ง ภาษาไทยครับก็มีครับ ภาษาใต้ก็มีครับ เขมรมอญมีหมดครับ บางคนฟังเขาก็ไม่รู้เรื่องครับ มันฟังเหมือนกระโชกโฮกฮากครับ แต่ว่าบางทีมันก็ฟังแล้วก็น่ารักครับ มันเหมือนมีตลกขบขันอยู่นะครับ อยู่ในตัวภาษาโคราชครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านเองครับที่เข้ามารับชมครับ